พี่ผ่อนคันนี้ 7 ปี แต่ผมรับประกันให้ 10 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรตามระยะ รถมือ2ลำลูกกาคลอง7นะครับ ผมช่างปอนครับ วันนี้ผมมีรถนำเสนอหนึ่งคัน พี่เชื่อไหมว่าคันนี้ผ่อนอยู่ต่อเดือนประมาณ 4,000 กว่าบาท เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ครับ ตัวนี้เป็น Toyota Avanza เครื่องยนต์ 1.5 นะครับเครื่องยนต์ตัว E ซึ่งเป็นปี 2011 นะครับ ตัวนี้บอกเลยนะว่าโครงสร้างเดิมแต่มีการเก็บสีใหม่ โอเคไหมผมพูดชัดเจนนะครับคุณพี่นะ ราคาเปิดอยู่หน้าร้านเนี่ยอยู่ที่ 239,000 นะครับ 239,000 แต่ว่าเคยลดราคามาทีนึงเหลือ 229,000 นะครับ แต่คลิปนี้นะครับเราไม่ลดราคานะ แต่เราจะพิเศษให้นะครับ พิเศษอะไรเดี๋ยวผมจะบอกทีหลัง โอเคครับ มาดูที่สภาพกันหน่อยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ อันนี้ผมบอกเลยนะว่ามีการเก็บขัดเคลือบแก้วให้หมดนะครับ ขัดเคลือบแก้วให้หมดไม่ว่าจะเป็นสีหรือว่าตัวไฟหน้ากระจังหน้านะครับ ตัวนี้เราเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ มาดูข้างๆกันดีกว่าพี่เมื่อกี้พาไปดูข้างๆตัวนี้นะครับ ล้อแม็กครับมีการทำให้ใหม่ แต่ว่านี่แหละครับคือพิเศษเจอช่างปอนหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนแม็กให้ใหม่ชุดหนึ่งเอาไหม เพราะแม็กนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่เท่อะ เดี๋ยวผมจัดให้ชุดหนึ่งเอาปะครับสำหรับคลิปนี้นะ ย้ำเลยโอเค นี่ครับด้านล่างนะครับ ชุดแต่งเขาก็จะรอบคันหน่อยนะพวกสเกิร์ตนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็คือเหมาะสำหรับ เขาเรียกว่าอะไรนะคนที่มีครอบครัวเล็กๆนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ แล้วก็ราคาเขาไม่แรงมากมันอยู่ที่ 229,000 แต่ผ่อนอยู่ต่อเดือนประมาณ 4,000 กว่าบาท ผมพูดชัดเจนเลยเงินเดือนอยู่ประมาณสัก 10,000 บาทเอาง่ายเริ่มต้นที่ 10,000 นะครับ แต่ถ้าสบายหน่อยก็ 12,000 จบเลย โอเค มาดูด้านภายในดีกว่า มาดูภายในวะ เน่อไปเลยทีนี้ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวภายในผมจะพูดให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ละเอียดยิบเลยนะครับ ผมจะบอกก่อนนะครับ เริ่มต้นด้วยกุญแจตัวนี้ นะครับ เป็นกุญแจประมาณกุญแจเหล็กนะครับ กุญแจเหล็ก รีโมทก็จะใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้เพื่อนๆดูดีกว่า ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ 220,000 นะครับ บอกแล้วนะว่าไมล์แท้นะครับ ไมล์แท้รับประกันการันตีนะครับ ไม่มีกลับกอนะคุณพี่นะ โอเคเดี๋ยวผมเร่งเครื่องก่อน ตอนนี้ผมเร่งประมาณ 2,000 กว่านะครับ ก็เครื่องไม่สะดุดเท่าไหร่เนาะแต่ว่ามันต้อง มีการขับใช้งานกันนะครับ ถ้าเพื่อนพี่อยากจะมาทดลองขับก็สามารถ inbox เข้ามาได้นะครับ ตัวนี้เป็นใบรายการที่เราตรวจเช็ค นะครับ ใบรายการที่เราตรวจเช็ค นี่ครับ จริงๆมันจะมีอีกปึ้งเป็นเอกสารเลยเนาะ แล้วก็มาดูเครื่องเล่นนะครับ มาดูแผ่นเข้ามาดูหน่อยนิดนึงนะครับ ตัวนี้เครื่องเล่นเป็นตัว JVC เห็นไหมครับ ก็ให้ฟังเสียงตรงนี้หน่อย เพียงพอไหม เพียงพอไหมพี่ๆโอเคนะ ชุดแอร์ครับ ชุดแอร์ก็จริงๆมันจะมีถึงเบอร์3นะครับ ปกติมันจะมี4เบอร์ใช่ไหมอันนี้มีถึงเบอร์3นะครับ แล้วก็น้ำยาแอร์ก็เปิดได้ปกติ แล้วก็ชุดเกียร์ครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ สภาพก็ประมาณ 90% นะครับ ที่เหลือก็หักลบคูณหารโดยตามสภาพนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ Avanza นะครับ ก็เห็นไหมผมลองเลื่อนดูนะครับ ก็ไม่ติดปัญหาอะไร แล้วก็ เรื่องของเบาะก็นุ่มนิ่มนะครับ สภาพเบาะก็อยู่ประมาณ 80% หน่อยนะครับถ้าผมบอก 90% ผมว่าผมพูดโกหกแน่นอน 80% นะครับคือสภาพยังใช้งานได้แต่ว่าอาจจะเสื่อมสภาพตามการใช้งานนะครับประมาณนั้นนะเรื่องของความสะอาด ผมว่าโอเคนะเรื่องของความสะอาด สะอาดดีคันนี้นะครับเรามีการ cleansing ให้ใหม่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบาะพรมเรื่องของแอร์นะครับเราก็อบโอโซนให้นะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือ Avanza นะครับให้ detail เล็กๆอย่างเช่นพวกแอร์ชุดหลังเห็นไหมแอร์ตัวนี้เป็น2ตอนนะครับตอนหนึ่งอยู่ด้านหน้าตอนที่2ด้านหลังนะครับ3ตัวโอเคมีสามารถปรับ speed ได้นะครับอุปกรณ์ไม่แตกไม่หักนะ ไม่แตกไม่หักนะครับพวกอย่างอื่นก็โอเคนะอยู่สภาพที่โอเคมากๆเลย ด้านหลังกันหน่อย นี่ครับจะบอกว่าด้านหลังเนี่ยมันจะเหมือนรถซีดานคันหนึ่งนะครับคือมันไม่มีปุ่มเปิดตรงเนี้ยเป็นแฮชแบ็กที่เหมือนคล้ายๆซีดาน เปิดกับกุญแจ1ส่วนถ้าเราสตาร์ทรถเนี่ยเราจะต้องไปดึงสวิตช์มันนะครับเหมือนดึงเหมือนอะไรนะน้ำมันน่ะ นะครับเปิดมันหน่อยเนาะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ต้องให้มีเสียงแบบนี้นะผมทำให้ดู เห็นไหมครับ ต้องมีเสียงประมาณนี้นะครับเราก็เปิดออกมาเลยฝาหลัง หนักไหมเดี๋ยวดูให้ ไม่หนักก็มีโช้คช่วยนะครับข้างบนก็จะมีสปอยเลอร์พร้อมกับไฟเบรกดวงที่5ดวงที่5วะไฟเบรกดวงที่3โอเคนะครับแล้วก็มีไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนเปลี่ยนให้หมดผมเปลี่ยนให้หมดนะครับลูกยางอะไรอะไม่ต้องมาไอ้นี่อยู่นะครับเปลี่ยนไปเลยจบเลยง่ายๆอ่ะข้างในหน่อย นะครับ อีก2ที่นั่งก็เอาไว้ให้ ใส่ของหรือว่าลูกๆนั่งนะครับ คนที่มีลูกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับครอบครัวเล็กๆไม่ได้เยอะมากอะไรประมาณนั้นมีสัก7คนเนี่ยก็สามารถนั่งไปได้นะ7คน7ท่านเนี่ยนั่งไปได้นะครับแล้วดูเบาะผมชอบเบาะมันอะเห็นไหมนิ่ม เนาะ โอเคนะครับด้านหลังก็จะประมาณนี้นะ ประมาณนี้เลยมาทีนี้พี่มุกี้มาดูน้ำมันหน่อย บางคนเขาติดที่น้ำมันทางนี้น้ำมันทางนี้ นี่ครับ สงสัยใช่ไหมเปิดให้ดูเลย น้ำมันครับ91เห็นไหมแก๊สโซฮอล์เห็นไหมครับ91เป็นเครื่องเบนซินนั่นเองเนาะเห็นนะ แล้วเมื่อกี้เห็นไหมว่า ขนาดฝาถังน้ำมันยังไม่ค่อยมีคราบน้ำมันเลย นะครับ ด้านหน้าฝากระโปรง กันหน่อย กระโปรงรถครับพี่นะกระโปรงรถ นี่ครับพี่ พี่เมื่อกี้แพนเข้ามาเลยครับ เราบอกแล้วนะครับว่ามีการเก็บสีนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ มีการเก็บสีนิดหน่อย นะครับ พวก อะไรต่างๆนานานะครับ ก็จะ อยู่นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่ครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่ สีทำใหม่นะครับ แล้วก็ พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับแทบจะไม่ค่อยได้เปลี่ยน แล้วก็มี service พวกอุปกรณ์ที่มันเสื่อมสภาพ อย่างเช่นน้ำมัน พวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันอะไรพวกนี้นะครับ ก็เปลี่ยน service ให้เลยนะครับ ก็จบเลย มันจะได้ไม่มีปัญหากันเนาะโอเคนะครับ ย้ำราคาอีกทีหนึ่งคันนี้อยู่ที่ 229,000 ผ่อนอยู่ต่อเดือนประมาณ 4,000 กว่าบาท โอเคนะ ราคานี้จบนะครับ ผมพูดชัดเจนเลย แล้วก็คนที่มีเงินเดือนประมาณเริ่มต้นนะ เอาเริ่มต้นที่จะออกคันนี้ได้นะครับ 10,000 บาท 10,000 บาท โอเคไหม ยังไม่หมดแค่นั้นนะ คันนี้รับประกันนะครับ เห็นพี่ๆเห็นนี่ไหม พี่ผ่อนคันนี้ 7 ปี พี่ผ่อนคันนี้ 7 ปี แต่ผมรับประกันให้ 10 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรตามระยะ โอเคปะ ชัดเจน ค่าบริการฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีครับ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับกอไม้ครับ แต่พูดความจริงคันนี้ทำสีครับ โอเคไหม อ่ะ แล้วก็ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงครับ คลิปนี้ผมบอกก่อนนะว่าถ้าออกคลิปนี้ไปนะครับ Avanza นี่คือไปไวมากเลยนะ เป็นรถที่แบรนด์ตลาดด้วยอะไหล่หาง่ายด้วย แล้วก็ทุกอย่างครับ คือมันถูกกันหมด โอเคไหม ถ้าโอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วก็ถ้าสนใจก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้ หรือโทรเข้ามาที่ 0925629999 นะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว บ๊ายบายครับ